เฮ้ยขายผิดราคาเปล่าโดนเซียนคนนี้หลอกไหมโดนเซียนคนนั้นหลอกไหมเฮ้ยมันไม่ใช่ราคานี้หรือเปล่าปัญหาไม่รู้ราคาจะหมดไป ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าสมาชิกหลายๆคนเนี่ยหรือว่าคนที่มีพระเครื่องเนี่ยเวลาส่งพระไปให้เซียนพระดู หรือว่าส่งมาให้ผมเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ ว่าท่านกังวลคือท่านไม่ได้ส่งมาที่ผมคนเดียวผมเชื่อว่าท่านส่งหลายที่ แล้วเวลาท่านกังวลเนี่ยความกังวลของท่านเวลาท่านขายให้กับเซียนคนหนึ่งคนใดไปเนี่ยท่านจะมีความรู้สึกทันทีว่าเฮ้ยขายผิดราคาเปล่าโดนเซียนคนนี้หลอกไหมโดนเซียนคนนั้นหลอกไหมเฮ้ยมันไม่ใช่ราคานี้หรือเปล่ามันใช่อย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเพราะท่านไม่เชื่อมั่นในเซียนทั้งๆที่ตัวเองใจก็อยากขายแต่ผมรู้ว่าท่านอยากขายได้ราคาที่ดีที่สุดผมเข้าใจปัญหานี้จะหมดไปท่านเอามาออกใบเซอร์ใบการันตีผมมันมีราคาให้ท่านเลยออกแบบประเมินราคาอย่างน้อยๆท่านไปหาเซียนคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งบอกว่าองค์นี้ผมรับได้แค่ห้าหมื่นท่านไปหาเซียนคนที่สองโอ้ยองค์นี้รับได้แค่หกหมื่นห้าท่านไปหาเซียนคนที่สามองค์นี้แหมองค์นี้ดูไม่ออกอะไม่อยากได้ไม่เอาไม่รับเช่าแต่ถ้าท่านมาที่เรา T-Amulet Center บริษัทพระเครื่องเมืองไทย by โทนบางแค ออกบัตรรับรองแบบประเมินราคาปัญหานี้หมดทันทีเพราะเราจะประเมินราคาให้ไปเลยสุดท้ายเนี่ยราคานี้ที่ผมประเมินไปผมอาจจะประเมินให้ท่าน สองแสน สามแสน ก็ได้ปัญหาการกลัวผิดราคาก่อนที่ท่านจะไปหาเซียนไหนๆก็แล้วแต่ภาษาเซียนพระเขาเรียกแห่ ก่อนที่ท่านจะไปแห่เนี่ยท่านเอามาแห่แซก่อนอย่างน้อยๆมันมีราคาสตาร์ทเบื้องต้นก่อนว่าเฮ้ยโทนบางแคให้ไว้เท่านี้บริษัทพระเครื่องเมืองไทยรับซื้อเท่านี้ถ้าบริษัทพระเครื่องเมืองไทยรับซื้อเท่านี้ถ้าท่านขายได้มากกว่าแสดงท่านไม่ผิดราคาถูกไหม ถูกไม่ถูกปัญหาไม่รู้ราคาจะหมดไปถ้าท่านเอาพระมาประเมินราคากับเราผมยินดีเป็นสื่อกลางในการประเมินราคาให้สามารถเข้ามาได้จันทร์ถึงเสาร์นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มถ้าท่านมีพระอยากจะออกประเมินราคาอยากจะขายเราอยากจะปล่อยให้เราเช่าท่านเข้ามาครับบริษัทพระเครื่องเมืองไทยของเราคือคำตอบของท่านครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม